ปัญหาที่เกิดกับที่นี่นะครับ เราหนึ่งเราต้องเช็คก่อน ไปคลิกขวานะครับที่ This PC แล้วไปที่ Property เสร็จแล้วเราก็ดูว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เป็นอันนี้เป็น AMD นะครับเป็น AMD ความเร็ว 3.2 ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่า RAM เนี่ย RAM แค่ประมาณ 6 นะครับ ระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็น 64 บิตนะครับWindows เป็น Windows 10 นะครับ คราวนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่า ปัญหาอยู่ที่ตัวโปรแกรมนะครับ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็คลิกปุ๊บ อันนี้เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ ปุ๊บเขาเลือก driver ได้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ ปุ๊บเรากดตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เลือก ปุ๊บกดทดสอบกล้องรูปชัดเจนเห็นทะเบียนชัดเจนกดถ่ายภาพ ปัญหามันเกิดตรงที่ว่าขณะที่โปรแกรมกำลังประมวลผลเนี่ยมันประมวลผลไม่ได้นะครับ แรมน่าจะน้อยนะครับแต่เนี้ยเพราะว่า Windows เป็น Windows 10 64 บิตแล้วแต่แรมแค่ 6 นะครับเขา requirement ว่าแรมจะต้อง 8 แต่ก็ไม่มั่นใจต้องลองดูก่อน นะครับที่จริงแล้วมันน่าจะ detect ได้แล้วเพราะว่าสเปคขนาดนี้ แต่ว่าเราดูจากตัวทรัพยากรของเครื่อง นะครับ ไปที่ Task Manager ดูที่ Performance นะ CPU เนี่ยเกือบเต็ม speed เลยนะครับ แต่ว่าหน่วยความจำเนี่ย ถูกใช้ไปครึ่งหนึ่งนะครับสูงสุดเนี่ยก็คือ 6 แต่ว่าถูกใช้ไปแล้ว 3 มันอาจจะไม่พอก็ได้ นะครับ อาจจะไม่พอก็ได้ ก็คือ อันนี้คือเป็นปัญหาหนึ่งที่เจอนะครับ ก็แปลกดีทั้งที่เกือบจะได้แล้วเชียวนะครับ ก็ อันนี้จะรอไปซื้อมาใหม่ ๆ เลยนะครับ ก็ เพราะฉะนั้นต้องระวัง แต่ว่าจุดหนึ่งที่ผมมองนะพอดี เวลาผมเขียนโปรแกรมเนี่ย ตัวผมเองเนี่ยจะไม่เลือก CPU ที่เป็นยี่ห้อเนี้ยผมจะใช้ Intel นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะครับ แต่ก็ จุดที่ผมสังเกตนะครับ คือ ตัวผมเนี่ยเชื่อมือ Intel มากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวต้องหาทางแก้ดูนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเคส